ติหวัดดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ยงานงอกพี่บัวเอ้ยบ่ค่อยได้นั่นจักเที่ยเลยงานนองงอกพี่เลี้ยงเขาออกไปแล้วบัดนี้ก็เลยเฮ็ดงานแทนแทนเขาเลยกลายเป็นพี่เลี้ยงต่ออีกดูแลผู้เฒ่าอีกเออถึงว่าสิ <laughs> ไปรอซื่อแม่นบ่ <laughs> ไปรอซื่อว่าแล้วไปรอซื่อ <laughs> เฮ็ดงานเพิ่มมาอีกพี่บัวเอ้ยแจกงานบ้านกลายเป็นงานเลี้ยงผู้เฒ่าต่ออีกแล้วนี่เลี้ยงผู้เฒ่าต่ออีกงานงอกเด้เงินบ่งอกเด้งานงอกเงินบ่งอกอันสวัสดีค่ะคุณจีปมขอบคุณหลายๆเด้อคุณจีปมอันคุณจีปมได้อันนั้นบ่ได้อันเขาเอิ้นอิหยังล่ะงานเพิ่มบ่เงินบ่เพิ่มงานงอกคนเลี้ยงผู้เฒ่าออกไปแล้ววันนี้ก็เลยเลี้ยงผู้เฒ่าต่ออีกเลี้ยงผู้เฒ่าต่ออีกแต่พ่อบ่ใครมีเวลาล่ะพี่น้องเอ้ยเวลาไปเบิ่งพี่น้องก็น้อยๆนึงอันนี้ค่าตั้งแต่นั้นบ่ทันโดนเพิ่นก็เอิ้นอันนี้มารีดผ้าซื่อๆเด้นี่ลางเที่ยเอาตั้งตั้งไล่ทิ่มไว้ซื่อๆคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ตั้งไล่ทิ่มไว้แล่นเฮ็ดเวียกให้เขาเวียกหลายงานหลายกว่าเก่าเทิงคนเที่ยวไปเที่ยวมานำงานเพิ่มเงินบ่เพิ่มแม่นถูกต้องปวดขาจนขาสั่นเที่ยๆแม่ห่างเที่ยยืนเฮ็ดเวียกคักหลายแม่จนน้ำตาไหลลงในท้องปวดขาหัวเข่าเป็นแฮ่งเป็นโรคหัวเข่าเสื่อมอยู่สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องว่าอั่นสามล้านดวงใจไปทางใดเบิดเนาะบัดนี้เนาะสี่ล้านดวงใจทางพุ่นวังหนึ่งหั่นสามล้านดวงใจมันเพิ่นลอยหนีเบิดแล้วซะแล้ว <laughs> อันเขาว่าเดือนนั่นเดือนวันที่หนึ่งพฤศจิกาฮอดวันที่สามสิบพฤศจิกานี่คันเฮ็ดตามเป้าเขาก็สิได้ สองพัน เหรียญสหรัฐอเมริกาอันวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาโบนัสคันเฮาเฮ็ดตามเป้าที่เขาเขาวางไว้รวมทั้งหมดก็สิได้ สองพันห้า เอ้ยบ่แม่น สองหมื่นห้า สองหมื่นห้านั่นน่ะที่ส่งไปพี่บัวเบิ่งพี่บัวอ่านเบิ่งบ่พี่บัวได้อ่านแล้วเนาะน้องส่งไปพี่บัวอ่านอยู่แล้วการอันสิทธิ์ผู้ใดเข้าได้บ่เข้าได้เขาก็บอกมาเรียบร้อยเขาบอกเรียบร้อยผู้ใดที่เขาแสดงว่าน้องก็ยังดีอยู่ <laughs> มีสิทธิ์เข้านำเขาอยู่ <laughs> มีสิทธิ์เข้านำเขาอยู่ <laughs> พี่ยู <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่ยูขอบคุณ เอ ไอ เพิ่นมีตาเบิ่งอยู่ <laughs> <laughs> เจ้าว่าสิออกหัวออกก้อยแล้วพี่น้องมันเป็นดาบสองคม อันเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เก่งเนาะ <laughs> อันเขาเจ้าให้ปักตะกร้าได้ร้อยร้อยอันพุ่นน่ะร้อยอันแล้วก็ไปเบิ่งว่าอันใดมันเข้าร่วมโครงการแหน่ยังเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยจักสิได้ส่ำใดก็เอาตามกระเยิมได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นน่ะบ่ได้วาดหวังอิหยังดอกแต่ว่าอั่นก็สิเฮ็ดเฮ็ดจากประดับความรู้ไว้ซื่อๆล่ะเฮาสิได้รู้ว่าอันใดเป็นอันใดบ่ซั้นเฮาสิบ่รู้คันบ่เรียนก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยอยู่กับการเรียนรู้เขาว่าล่ะ <laughs> โอ้ปวดขาลุกแหน่ก็บ่ได้ <coughs> ขาเจ็บลุกแหน่ก็บ่ได้ขาเจ็บโยกโยกโยกสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ Thank you you so much for watching Welcome the my house ดวงเดือน Thank you ขอบคุณเด้อขอบคุณมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเลยใส่นี่ไปก็ให้จ้ะเนาะเนาะไม้แขวนเสียนเบิดใส่ไม้อันหนีบผ้าเอาไม้แขวนเสียเอาไปมันเบิดโอ้ยเลยได้รับภาระหนักกว่าเก่างานงอกงานงอกพี่น้องเอ้ยงานงอกกำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นอนปกติก็งานหลายอยู่แล้วเพิ่มหลายกว่าเก่าบัดนี้โอ้ยยุ่งหลาย <coughs> เช้าแลงต้องหาข้าวให้เพิ่นกินตรงเป๊ะๆเลยเฮ็ดเบิดซุแนวเลยบัดนี้พี่เลี้ยงเขาหนีแล้วทำทุกอย่าง